สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มก็จะมาแนะนำสกุชชี่นะคะ ที่ลงแผงล็อตที่ 11 ของอิ่มนะคะ ก็เริ่มเลย นี่นะ ตัวนี้ก็เป็นชินนามอนโลนะคะ จริงๆชินนามอนโลออกมาหลายแบบ แล้วตอนนี้ก็หลายร้านก็ขายหมดกันไปในหลายแบบแล้วนะคะ แต่ส่วนตัวอิ่มเอาโดนัทมาเพราะอิ่มชอบของอิ่มเอง เอาเลยเอามาลงขายที่แผง แต่ถ้าใครอยากสั่งแบบอื่นก็สั่งได้ค่ะ เดี๋ยวไปเช็คของถ้าของยังมีอยู่ก็ได้อยู่ เพราะตัวนี้รู้สึกว่ามันจะหมดกันไวมาก นะ ก็ชินนามอนโลของ Sanrio นะคะ ก็นี่นะลายเส้นเขา ก็จะมีทั้งสีฟ้าและสีชมพู ส่วนลายเส้นเขาจะเป็นสีฟ้านะคะ นะ ลักษณะเป็นโดนัทอย่างนี้นะ แล้วตัว tag เขาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะ tag นะ นี่นะคะ tag เป็นอย่างนี้นะ ball chain ของสีชมพูก็จะเป็นสีชมพูเหมือนตัวเขานะคะ ส่วน ball chain ของสีฟ้าก็จะเป็นสีฟ้าเหมือนตัวเขานะคะ เดี๋ยวเราลองบีบกันดู slow นิดเดียวค่ะ แต่ตัวนี้เนื้อเบาค่ะ เนื้อเบา หลังๆมาสังเกต Sanrio บางตัวนี่ก็เนื้อจะเริ่มเบาขึ้นละ จะไม่แน่นละ เนื้อเบาแต่ slow แค่นิดเดียวนะคะ slow นิดเดียวนะ ตามสไตล์ของ Sanrio ค่ะ ไม่ค่อย slow มาก นี่นะ ให้ดู เห็นไหม ความ slow นิดเดียว เห็นไหมคะ ก็นี่ค่ะ น่ารักมาก เดี๋ยวขอดมกลิ่น กลิ่นออกนมนมหวานหวานนะคะ นมนมหวานหวานหน่อย เหมือนนมสตรอเบอรี่อ่อนๆ สีชมพูนะ เดี๋ยวดูสีฟ้าบ้าง กลิ่นนมนมค่ะ กลิ่นนมนมผสมสกุชชี่ค่ะ เดี๋ยวต้องลองไปดมกันเองนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะ มี เขาเรียกว่าอะไร มีจินตนาการของกลิ่น หรือมีความจำในกลิ่นแตกต่างกันไป บางคนก็จำว่ากลิ่นนี้มันควรจะเป็นอย่างนี้นะ กลิ่นนี้มันคงจะเป็นของอันนี้นะ อะไรเงี้ย นั่นแหละนะ เพราะว่าจะแยกกลิ่นละยากมาก เพราะมันมีกลิ่นของตัวสกุชชี่ ก็คือฟองน้ำกับน้ำยา และสีของเขาอะมันผสมกันกับกลิ่นน้ำหอมที่เขาเติมไปนะคะ ก็ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ